สวัสดีครับ สวัสดี ทุกคนทุกท่านครับ สวัสดีครับ โอ้ย เป็นหวัดละผมหวัดลงคอแล้ว นะครับ ขณะนี้ กำลังพาพี่น้องนะครับ มาเบิง สถานที่ทำการแสดงคืนนี้ครับ นะฮะ สถานที่บกว้างนะครับ นี่คือสนามกีฬา ทูปะเตมีครับ เรียนมองเก้าครับพี่น้องครับ ถ้าผู้ใดเคยมาหอดจอดถึงสำหรับ ลานการแสดง นี่นะครับ เป็นงานสินค้า เนาะเขาจะจัดสู่เดือนครับ เป็นงานสินค้า นี่นะครับ ตอนนี้ทีมงานก็ได้มาเรียบร้อย ไม่ไกลครับจากเมื่อคืนครับ กับประมาณขี่รถก็ประมาณ60 กิโลนะครับ60 นิดๆนะครับ นี่ครับ งานขายสินค้าครับ มองจอดรถเมื่อละครับนี่ครับ นะฮะ ไม่ใช่ในสนามฟุตบอลเด้อเพราะพี่น้องบางคนบ่เคยมากว่าสนามฟุตบอลบ่แมนนะครับ ในนี้นะครับมันเป็นลานจอดนะครับ ลานจอดรถละครับ นี่ข้างในนี่ครับ นี่ฮะ เดี๋ยวผมจะพาขี่อ้อมอัฒจันทร์นะครับ จะพาขี่รอบอัฒจันทร์นะฮะ ย้ำนะครับว่า สนามกีฬาทูปาเตมี่ครับ เป็นสถานที่ราชการนะครับ เนี่ยนะฮะ ตอนแรกที่คนมาออกกำลังกายครับ แต่ว่าลานจอดนี่เนี่ยลานเนี้ย ที่จอดรถเดี๋ยวผมพาขี่อ้อมครับ ก็คือเต็มนะครับ มันจะเต็มพอมันเต็มแล้วมันจะวนออก เนี่ยมันออกได้แค่ทางเข้าเมื่อกี้ครับ นะครับ <coughs> นี่ครับเดี๋ยวลานค้าเต็มเลยครับอันนี้ เนี่ย รถเดินทางเดียวครับ นะครับ รถเดินทางเดียว ร้านค้าเต็มเด้ พอร้านค้าเต็มมานี่ นี่มองนี่จอดเต็มหมดเลยนี่แถวนี่เต็มหมดแล้วครับนี่เป็นสนามมวยพี่น้องครับ ไปตีกันกับเจ้าขึ้นไปชกมวยรถ นี่ครับมันจะออกได้อีกมองนึงนี่ตรงเนี้ยนะครับเดี๋ยวเขาจะเปิด เห็นไหมห้ามจอดนี่มันก็หมายความว่าให้รถแลนนะครับเป็นวันเวย์ นี่ก็แลนได้แค่นี้ครับ มองจอดบ่หลายได้ครับ นะครับที่จอดไม่เยอะ ที่จอดไม่เยอะผมบอกเลยนะครับฉะนั้นก็ วางแผนการเดินทางสักนิดนึง ช่วงข้างหน้าสนามกีฬานี่ก็รถก็ค่อนข้างติด นะครับวางแผนการเดินทางสักนิดนึงเนาะ โดนนะครับหลายเดือนแล้วครับพี่น้องครับบ่ได้มาทำการแสดงอยู่ที่สนามกีฬาทูปะเตมี่ครับ สำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็หลายๆคณะคือกันละครับไม่ค่อยได้เอามาลงนะครับ โดนแล้วนี่นะครับเพิ่งเอามาลงนะฮะ นี่ครับเห็นบ่ มันวิ่งได้อย่างเดียวครับ <coughs> รถวิ่งได้ทางเดียวนะครับ ผมก็เฮ็ดงานอยู่นี่แหละครับ ผมเลยฮู้ครับ เลยพาพี่น้องมาเบิ่ง เอ้ย มันเป็นอย่างนี้นะ เขาต้องจอดรถไส อิหยังอย่างไร แต่ว่าการใช้เสียงก็ถ้าเบิ่งนะครับ ว่าสิได้ส่ำใดเนาะ ถ้าเบิ่งครับ รอเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้กันนะฮะ โอ้ย เมื่อคืนครับ เต็มอาญาครับ บ่ว่าจะเป็นแฟนคลับศิลปินหลายผู้หลายคนครับ น้องนันอนันต์ น้องอ๊อฟครับ เบ้ยนะครับ แชมป์หมอลำไอดอลคนแรกของประเทศไทย นี่นะครับ นี่เป็นสนามยิงปืนครับ ไผมาซ้อมก่อนก็ได้ครับ <coughs> เมื่อคืนนี่ก็เต็มแล้วครับ พ่อแม่ของคุณอ๊อฟนี่ว้าย เอเล่คือกัน ของอีหล่าบ่ต้องเว้าถึงนะ ของน้องอุ๋งอิ๋ง อาญะอยู่แล้วครับ ด้วยความฮักแพงอยู่แล้ว หลายผู้หลายคน เมื่อวานนี่ผมฝันไหมพี่น้อง ผมฝันเห็นเวทีอันสาวน้อยลำเพลินโชว์ว่ะ ฝันเห็นอัน มันมีอิหยังกลมๆ พร้อมเด้ นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นร้านค้าครับ เนี่ยนะครับ ย่างเที่ยวได้ครับ นี่เป็นประตูอีกหม่องหนึ่งครับ นี่ก็เป็นทางออกประตูลำลูกกาครับ นี่ครับ ปึ๊บ ออกไปทางลำลูกกาได้ครับ นี่ครับ เดี๋ยวมันก็เปิดครับ นะฮะ นี่นะครับ สิว่าจะคือฮู้ดีแต่เพิ่นว่า เอาก็หม่องเฮ็ดงานเขาเนาะ มากันหลายๆ ครับพี่น้อง ทางนี้สายไหม คูคต ลำลูกกา ดอนเมือง อุ้ย นะครับ มีตลาดย่างเที่ยว หม่องย่างนี่เอเล่ครับ แต่ว่าหม่องจอดรถนี่ก็ต้องวางแผนกันดีๆ นะครับ ส่วนใหญ่แต่กี้เนี่ย โซนเนี้ยรอบนอกนี่ครับ เพิ่นสิเฮ็ดเป็นหม่องจอดรถเด้ ร้านค้าสิอยู่ข้างใน แต่ว่าตอนนี้ครับ ร้านค้าอยู่รอบนอก ร้านค้าให้ไปอยู่รอบนอกแทน เห็นบ่ครับ มันจะมีถนนสองเส้น รอบอัฒจันทร์อยู่นะครับ <coughs> ตอนนี้นะครับ ตอนเที่ยงๆ บ่ายๆ นี่บอสโจแล้วก็สิพาน้องฮักแพง ศิลปินของสาวน้อยลำเพลินโชว์ ไปใส่เสียงพร้อมกับปันปันจาริยาเพชรบ้านแพงนะครับ เพลงสะบัดสะบัดที่ก็ร้องนะ แต่ว่ายังไม่รู้นะครับว่าจะเป็นเพลงอะไรนะครับ ผมคิดว่าเนาะ ถ้าน้องฮักแพงเนี่ย ถ้าทายไม่ผิดไม่เพี้ยน ตามสเต็ปการปลุกปั้นที่เฮาเบิ่งมาเนี่ย ก็สิเป็นโคเวอร์แหละครับ แม่นบ่ล่ะ ก็น่าจะเป็นโคเวอร์เลยครับ นี่บ่ที่มาพ่นน่ะตามแผนที่เพิ่นเคยเฮ็ด บ่มีไผสิออกเพลงให้บั่มดอกนะครับ แม่นบ่ครับ นะนี่คือเดาเด้ให้พี่น้องถาเบิ่งกันนะ บ่มีว่าโผล่มาเลยสิมาออกซิงเกิลหรือบ่แม่นนะครับ ก็ต้องออกผลงานก่อนแหละนะ ต้องเป็นโคเวอร์นะครับ โคเวอร์คือกันกับน้องอุ๋งอิ๋งกับโคเวอร์เพลงแรกเห็นบ่กอดเขาอุ่นบ่ นะครับ ส่วนปันปันเนี่ย กะถาเบิ่งนะครับที่เพิ่นมาอัดมื้อนี้แหละ ใส่เสียงมื้อนี้ นะครับ ถาเบิ่งครับ ว่าจะเป็นผลงานใดนะฮะ เรียกว่าผลงานแล้วเนาะ แต่ตอนนี้กึกกากกึกกากแล้วหูดังผมแม่ ฝุ่นหลาย หวัดลงคอเลย เดี๋ยวใส่ยาเข้าไป สุดยอดครับ นี่บรรยากาศครับ ตะกี้นี่เว้ยนะครับ ผมมา นี่เฮ็ดงานนี่ ตะกี้เสียงอีสานไหมไทยครับลงนี่อุ้ย คนสองนุกปายก็เคยมาลงนี่ครับพี่น้องครับ นี่ฮะ เต็มอายาครับ เนี่ยนุกปายอ่ะ บัตร2,000นะครับ <laughs> มีแล้วครับลงตรงนี้แหละ นะครับ แล้วก็มื้อนี้มีศิลปินรับเชิญพี่แม่มณีวันคือเก่า นะครับ ผู้ใดมาบ่ได้ก็ รับชม กันทางออนไลน์เนาะนะครับ พี่น้องครับ ทักไปได้ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะครับ ศิลปินหลายครับ ถ้าจำไม่ผิด คุณอ๊อฟเนี่ย หมอลำไอดอลกันนาซิมาคือกันนะครับ แต่ผมจำไม่ผิดเด้ คือ129 บาท ราคาเดียวเลยวันละ นะครับ ง่ายๆเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ครับ ขอให้พี่น้องโชคดีมีชัยนะครับ ขอบคุณทุกการรับชมรับฟัง สวัสดีครับ ส่วนรถย้ายหรอก พอการใช่นะครับ มาแล้วครับนะฮะคนจอดอยู่ฟังคุณครับ สวัสดีครับ